หมอลำซื่อ
อ๋อมารับปูนครับ
ๆหมอลำอุบลหมอลำใดเนอกค่ะซื้อได้เบอร์นี่มาค่ะ
ผู้หญิงมัน ผู้หญิงลงเพจอยู่ครับ
อีกเอาเบอร์นี่ลงเฟซ
ไม่ครับ
โทรมาเฮ็ดหยังคะโทรมามีธุระหยังนอ
เป็นผู้ใดครับชื่อยังครับ
แม่มันนี่ล่ะค่ะ
ฮะแม่อะไรบอก
แม่นค่ะ
ถามเลยครับ
ถามหยัง
ผมมาผู้หญิงครับ
โอ้ ยแค่นี้แล้วจ้าบ่ว่าง
ครับผม
ยังบ่อาบน้
กูบ่ได้ถามเรื่องอาบน้ำบ่อาบเพราะกูหูอยู่แล้วมึงบ่อาบน้ำ สรุปยังไง
ำสรุปอีหยังยังไงกลับบ้าน
กลับไหน
คือกลับบุรีรัมย์กันค่ะหนูเมื่อยนะ
แม่ก็เจ็บคอ
เมื่อยน้ำโคตรกันค่ะ
อดทนเท่านั้นจังสิอยู่ได้คนเฮาคันบ่มีความอดทนมีแต่อ่อนแอเด้ มีแต่ท้อนะ แล้วใครบ่นี่เจ็บคิงบ่
เจ็บที่
ร้องเพลงได้บ่ล่ะมื้อนี้ลูก
อ้วนตรงไหน ไม่แม่ค่ะคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายนะคะ ที่น้องใหม่จะได้เห็นน้องใหม่แล้วน้องใหม่ก็จะ ลายาวเหยียดเลยนะคะ
มันเป็นหนังมันคือได้ล้าหลายมือ
เออว่าต้องอยากคิดอย่างน้ำหนูดอกคันมือใดมากกับสีมาดอกมือใดบ่มากกับบ่เห็นเท่านั้นตัว
เงินเสีย
เงิน
1,500
มี
ไปบ่เหมือนแหมเงินเก็บสะสมไว้ติดแต่ละมือแหมเหรียญนี่ล่ะเนี่ย
เราไปยังค่อยพกหลายที่ไปยังค่อยบอกใส่ธนาคาร
ติดแม่จ้าเงินติดแต่ละมือสะสมสะสม
ที่อีหยังกะสร้างเลยบ่ไว้ในกระเป๋านี่บ่ได้
เพราะว่าเขาเก็บอันคือเก็บสะสมอายุว่าสิเอาฝากสิเอาฝากหรือมัน
เราแค่ติดตัวคนละ100 200นึงได้เนี่ยพามางานน่ะ
สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาน้อยหญิงทั่วโลกทั่วประเทศพี่น้องพอกันเหมือนเดิมคือเก่ากับพ่อใหญ่ Niyomee Jo1 เนี่ยแหละพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเมื่อคืนสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่พุ่นละครับทั้งลพบุรีเนาะอยู่โรงเรียนพิบูลวิทยาลัยนะฮะอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีแหละพี่น้องคนก็อาญะเต็มเลยเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาพุ่นน่ะที่บ่ได้เป็นล้านพุ่นติพี่น้องบัตร160เนาะคนแน่นที่เดียวก็ว่าได้พี่น้องมาให้กำลังอกกำลังใจอีหลาน้อยวิ่งเต็มเลยพี่น้องกำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกผู้ทุกคนเนาะก็คือเก่านั่นแหละพี่น้องกิจวัตรประจำวันเพิ่นเนาะก็คือมาขายตั๋วขายบัตรซอยเจ้าภาพเพิ่นนะฮะก็ได้ใจเจ้าภาพไปรัวๆก็ว่าได้ทีเดียวเลยพี่น้องไปแสดงทุกหนทุกแห่งยีหลาก็ซอยขายตั๋วขายบัตรหน้างานจังซี่ล่ะพี่น้องเสียนภาพนี้ประจำนะครับโอ้ยอ่อนซ่อนคนหลายพี่น้องว่าไปว่ามากก็ได้เนาะอีหลามากก็อารามงามตาเพิ่นคือเก่านั่นล่ะพี่น้องขายออกลงตัวกันแต่งตัวขึ้นโอ้ยวันนั่งฟ้าเพิ่นเด้อเดี๋ยวนี้ผู้งามหลายเป็นตาฮักตัวจักสิเป็นตาฮักบ่เป็นตาฮักผู้บ่าวโทรมาจีบเนาะมาจีบมาเจอแม่หน่อยพอดีรับโทรศัพท์เพราะว่าน้องยิงบ่ได้บายโทรศัพท์ส่วนมากเป็นแม่หน่อยแล้วถือไว้แล้วพกไว้เนาะนี่แหละครับเรื่องโทรศัพท์นี่ก็จะบอกน้องใหม่อยู่เพราะว่าน้องใหม่ถือโทรศัพท์อ่านโทรศัพท์อยู่ตลอดเวลานี่ก็ได้ยินข่าวว่าสิกลับบ้านเหย้าพุ่นเด้พี่น้องจักว่าจักมื้อละบัดนี้สิบ่10มื้อพุ่นบ่ว่าไปพักผ่อนร่างกายพักผ่อนสมองว่าซั่นก็สิท้อนำนั่นล่ะคอมเมนต์ลบๆมาเนาะบ่มีผู้ใดเบิ่งนำแม่พี่น้องน้องใหม่เราก็อยู่ผู้เดียวเราก็บ่คือมีพ่อแม่ประกบนำเด้ค่อยบอกค่อยเว้าค่อยสอนเนาะอันนี้ก็มีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ โดนๆเพิ่นก็จังย่างมาหากันทีนึงมาหาน้องทีนึงซี่แหมบ่ได้อยู่นำกันตลอดเวลาเนาะส่วนมากน้องก็สิอ่านคอมเมนต์นั่นล่ะพี่น้องไปเจอคอมเมนต์ลบๆจนว่าฮ้องไห้พุ่นล่ะสิพาพี่น้องมาเบิ่งคลิปนั้นอยู่แต่ก่อนอื่นก่อนไกลมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งผู้บ่าวทางอุบลโทรมาจีบน้องอุ๋งอิ๋งแต่ว่ามาเจอแม่หน่อยหงายเงือบไปเลยพี่น้องเรื่องราวสิเป็นจังไดมาเบิ่งเชิญครับ
หมอลำซื่อๆทางไหนเนาะ
อีกแล้ว
อุบลครับ
เอาบ่รู้ คือหัวเป็นหมอลำคะ หมอลำซื่อๆ
อ๋อมารับอุบลครับ
หมอลำอุบลหมอลำใดเนาะค่ะซื่อหยังเนาะ
มาผู้หมอรับอุบล
อ๋อคือได้เบอร์นี่มาคะ
อ๋อผู้หญิงมัน ผู้หญิงลงเฟซอยู่ครับ
อีกเอาเบอร์นี่ลงเฟซ
ไม่ครับ
โทรมาเฮ็ดหยังคะโทรมามีธุระหยังเนาะ
อันนี้ผู้ใดครับชื่อหยังครับ
แม่มัน
แม่มันนี่ล่ะค่ะ
ฮะแม่อะไรบอก
แม่นค่ะ
เออ ถามเลยครับ
ถามหยัง
ผมมาผู้หญิงครับ
โอ้ แค่นี้แล้วจ้าบ่ว่าง
ครับผม
ผิดหวังอีกแล้วหมอนี่ก็ได้ <laughs> เจอยายหน่อยแล้วโหดเด้ <laughs> นี่ล่ะบ่ทันได้พร้อมดอกพุลาอยู่กับพ่อโจไปดนๆก่อนเนาะอดเอาพ่อแม่ FC เพิ่นบ่ทันได้เอาง่ายดอกเนาะให้ชื่นชมไปดนๆนานๆก่อนแม่นบ่พี่น้องอย่าฟ้าวเอาเถาะเอายามใดก็บ่หลาดอกเอาบัดนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งน้องวันใหม่เป็นหยังคือฮ้องไห้พี่น้องเกิดหยังขึ้นนะฮะถึงบ่สำบายอาการไข้อาการป่วยก็พอทุเลาแต่ว่าบ่หายขาดแม่พี่น้องต้องไปรักษาตัวให้ดีนะครับอีหลาก็ได้ไปลาพ่อโจแล้วล่ะไปจักมื้อนั่นก็ขึ้นอยู่กับอาการเจ็บอาการป่วยอาการทางใจก็พ้องกันว่าซั่นนายคนว่าซั่นจ้าคอมเมนต์ลบๆมาว่าให้น้องอีหยังแหน่หลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่างเนาะพี่น้องอย่าเอามาใส่ใจนะฮะเอาคือน้องอิงแต่กี้น้องอิงก็เอามาใส่ใจกันเด้ที่แรกๆน้องก็ได้ให้ทุกมื้อพุ่นล่ะต่อมาค่ะน้องก็เฮ็ดได้ก็คือบ่บายโทรศัพท์เลยนะฮะแล้วก็คอมเมนต์ลบๆปล่อยผ่านไปเลยพี่อิงจังผ่านจุดนั้นมาได้นะฮะน้องวันใหม่ก็ต้องเฮ็ดให้ได้คือเอื้อยเด้ออย่าไปใส่ใจนะครับปล่อยผ่านไปเลยคือพ่อใหญ่กันชัยบอกนั่นล่ะแต่ว่าน้องวันใหม่ก็เป็นเล็กน้อยอยู่เนาะพี่น้องไม่คิดเบิ่งไปเบิ่งมากก็ได้เล็กน้อยส่ำนี้ก็แยกแยะว่าท่านได้ออกเด้มีคอมเมนต์ลบๆคอมเมนต์มาบ่ดีก็เล็กน้อยก็คือว่าล่ะมันอ่อนไหวง่ายเนาะทำใจบ่ทันได้ได้คือผู้หลักผู้ใหญ่นะครับพยายามบอกน้องนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ในวงพยายามบอกให้ปล่อยผ่านจังซั่นจังซี่ให้น้องเข้าใจนะครับในจุดนี้แต่น้องก็ยังโชคดีอยู่เด้อครับมีพ่อแม่ในวงเพิ่นคอยดูแลคอย support อยู่ข้างนอกก็ได้เนาะเพิ่นให้ความเอ็นดู support อีหล่าตลอดเวลาถ้าน้องผ่านจุดนี้ไปได้น้องก็สิเข้มแข็งเลยว่านํไปเพราะว่าอายุแค่นี้สู้โดยลำแข้งของตัวเองนี่ถือว่าน้องสู้มากเลยใจแข็งหลายเติบว่านํไปพี่น้องจังได้มาอยู่ผู้เดียวได้เนาะคือว่าล่ะพี่น้องถึงมาเจอคอมเมนต์แย่ๆแน่ซึ่งมาเจอสุขภาพร่างกายเจ้าของอ่อนแอแน่แม่นบ่เล็กน้อยซ้ำนี่มันอ่อนไหวง่ายเนาะพี่น้องก็อยากให้อีหล่าเข้าใจว่าคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ถ้าอันใดเพิ่นติว่าบ่ดีเฮาก็ปรับปรุงใหม่นะฮะพัฒนาต่อเนื่องจังซี่อันใดลบๆคักๆก็ปล่อยผ่านไปเลยนะครับนี่ล่ะเป็นคนสาธารณะมันเป็นจังซี่ล่ะอีหล่าเอ้ ยต้องนิ่งต้องใจแข็งอีหลีเด้นะฮะคนหักเฮาก็มีคนสั่งเฮาก็มีคนอิจฉาเฮาก็มีโอ้ยหลายรูปแบบนะครับคันได้มาอยู่ในจุดนี้แล้วจังใดก็อยากฝากน้องไว้เนาะน้องเป็นคนโชคดีที่สุดกว่าหมู่เลยล่ะก็ว่าได้แม่นบ่พี่น้องเข้ามาก็มีคนผู้หลักผู้ใหญ่คอยผลักดันจังซี่คอยเอ็นดู support แม่นบ่บ่ว่าสิเป็นเรื่องเงินเรื่องทองจังซี่เพิ่นก็โอนให้เด้พี่น้องมิฉะนั้นให้อีหล่าอดทนเอาเด้อสู้เอาเอาพี่อุ๋งอิ๋งเป็นตัวอย่างนะฮะแล้วน้องก็สิประสบผลสำเร็จในอนาคตต่อไปข้างหน้าสิพาพี่น้องมาเบิ่งคลิปน้องจักหน่อยจนว่าน้องร้องไห้เมื่อคืนนี่เกิดอีหยังขึ้นแน่มาเบิ่งพี่น้องเชิญครับ
ยังบ่อาบน้ำ
กูบ่ได้ถามเรื่องอาบน้ำบ่อาบเพราะกูฮู้อยู่แล้วมึงบ่อาบน้ำ สรุปยังไง
สรุปอีหยังได้ไหมกลับบ้าน
กลับไหน
คือกลับบุรีรัมย์กันค่ะ
หนูเมื่อยน้ำ
แม่ก็เจ็บคอ
กับพ่อแม่หนูเมื่อยน้ำคนอีกแล้วค่ะ
อดทนเท่านั้นจั่งสิอยู่ได้ คนเราคันบ่มีความอดทนมีแต่อ่อนแอเดะ มีแต่ท้อนะ เซาเจ็บไปท้องอะ
เวลากินมันก็เจ็บมาเรื่อยๆอะ
แล้วไข้บ่นี่ เสียงคือเป็นจั่งซั้น
เหมือนจะไข้
ได้ปวดหัวได้หยังบ่ เจ็บคิงบ่
เจ็บที่ประเด็นเจ็บที่เราบ่ปวดหัว
อดเอา สู้สู้ พรุ่งนี้ก็ได้พักแล้ว สิเอายาหยังนำแม่ มีซุยาเลย กินแล้วก็ไปกินยา พี่น้องเด็กน้อยมันเป็นเอกงอแง มีอะไรบั่นทอนจิตใจจักหน่อยไห้อย่างเดียว
มาแล้วมาขอความช่วยเหลือแล้วพี่น้องคนนี้
บ่ไหวแล้ว
<laughs> หมอลำเบบี เบบีนับมือแย่อาการป่วยทวีนัก
แม่หยุด
นับมือนักทวีคูณเติมเต็มไปเรื่อย
แม่หยุด
หัวหยังบาดเนี่ย ร้องเพลงได้บ่ล่ะมื้อนี้ลูก
อ้วนตรงไหน ลองมาได้เขาก็ต้องเห็นมันลองได้นะคะพ่อ
ผู้น่าลงแล้วก็ต้องเฮ็ดให้มันลองได้ตะอ่อนเนาะ
เพราะว่าเสียงเขาก็
<laughs> ตอนนี้โซนศาสตร์เนี่ย
ไม่แม่ค่ะคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายนะคะ ที่น้องใหม่จะได้เห็นน้องใหม่แล้วน้องใหม่ก็จะ ลายาวเหยียดเลยนะคะพ่อแม่ค่ะนะคะอันนี้คือคิวงานเราเนาะ
เออพี่น้อง เออ
น้องใหม่วันนี้ยังทำงานอยู่แต่ว่าอันนี้ก็ยาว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 แล้วก็ค่อยเจอกันวันนี้นะ
เหรอหนูจะไปพักเหรอหรือมีธุระ
ใช่
ร้านพักหรือมีธุระ
ไม่บอก
บอก
ไม่บอก
เพราะว่าสิคิดนำ
ไม่ต้องคิดดอกแม่ไปคิด จะไปคิดน้ำหนู
ว่ามันเป็นอีหยังมันคือได้ล้าหลายมือได้ล้าโดน
เออว่าต้องอยากคิดอย่างน้ำหนูดอกคันมือใดมากกับสิมาดอกมือใดบ่มากกับบ่เห็นเท่านั้นตัว
เออสำนักเนาะแนวตาบ่ตาทิพย์เนาะแนวบ่เห็นผุนมาหอมแก้มเฮาเลยมันซ่อนเนาะหนาน้อยลงกับแม่ตะกี้แม่หนาน้อยบัดนี้แม่เป็นกลายเป็นหนาใหญ่เลยคลิปนี้
พอกันใช่กับพาอีหลาออกเดินทางตั้งแต่ตี 2พุ่นละพี่น้องก็ฮอดบ้านพอดีมื้อเช้าอำเภอคูเมืองเนาะไปฮอดไปถึงคุณย่าเทิงยายเนาะพ่อใหญ่ เพิ่นก็มาต้อนรับเป็นอย่างดีพุ่นตัวเบิ่งพ่อน้องวันใหม่พี่น้องหน้าทางดังคบคือกันแล้วกับน้องวันใหม่เนาะพี่น้องผู้น้อยๆบัดใดเพิ่นได้ทางแม่เพิ่นคือผู้ใหญ่นั่นแม่นบ่ย่ากับผู้น้อยๆเบิ่งนะฮะบัดนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งพวงมณีถือกลักเงินพี่น้อง1,500พะนะก็มี FC ผู้ใจดีนะครับก่อนสิออกเดินทางคืนนี่เพิ่นโอนให้พวงมณี5,000คะแนนพี่น้องยิ้มบ่หุบเลยนอนก็บ่หลับว่าซั่นเพิ่นได้เงินหลายๆดีใจขึ้นแล้วว่าซั่นจบคลิปพวงมณีลงก็เสียมลาพระจากพี่น้องไปก่อนคลิปหน้าจังพอกันใหม่อยู่ดีมีแห้งสู้ผู้สู้คนสวัสดีครับ
เสีย
เงิน
1,500
ม
เขาเอาไปบ่เหมือนแหมเงินเก็บสะสมไว้ติดแต่ละมื้อแหมเหลือส่ำนี้ล่ะเนี่ย
ี เอา
เอาแบบบ่หมดอีกแล้ว
เอาแบบว่าหมดเลย
เอา
เหลือส่ำนี้ล่ะเนี่ย
คือเหลือไว้คือบ่เอาไปให้เบิด
จากนี่มาเหลือไปเฮ็ดหยังนี่เหลือโจโก้อยู่
เพิ่นเรียตูน
สูตรเอาแบบบ่หมดอีกแล้ว
เหลือโจโก้อยู่แม่มา
กระเทยเอาเขาบ่ไปเอาให้เบิดโดด
แม่เอาไว้มันเหลือไปเฮ็ดหยังเพราะกระเทือนมันบ่ล่ะ
เราไปยังค่อยพกหลายเที่ยไปยังค่อยบอกใส่ธนาคาร
บ่เงินติปแม่จ้าเงินติปแต่มื้อสะสมสะสม
ติบ่ยังก็ต้องเอาไว้เนาะบ่ต้องสา
ทิปอีหยังกะสร้างเลยไม่ไว้ในกระเป๋านี่บ่ได้
มันสาบ่ได้ดอก
เพราะว่าเขาเจ็บอันคือเจ็บสะสมมาอยู่ว่าสิเอาฝากสิเอาฝากเลยมันหนัก
เราแค่ติดตัวคนละ100 200หนึ่งเด้เนี่ยพางมางานน่ะ
แม่นแม่มาเฮาใส่โทรศัพท์เอาบ่ต้องไป
แล้วก็ใส่โทรศัพท์เอา
ปีมางาน3 ปีปีบ่ค่อยพกเงินติดตัวเลยเป็นหยังรู้ว่าวางไว้ไปทั่วโลกบัดนี้มัน
มันจะไผเป็นไผเนาะหน่อย
อย่ามันหายบ่แม่น
แม่น
พอพันแม่มัน
หายดอกอย่ามันหาย
จากคนนอกจากคนไหนจากคน
ถ้าบ่ต้องจงไว้หลายแม่ถ้าจงไว้จัก200 300ติดตัวแม่
เพราะว่า ตัวอยู่ร้านเก่ามันบ่เคยเสียเที่ยแม่ลูกแล้ว
เฮ้ย
เอาอยู่ร้านอันนี้มันคนหลายเนาะคนเป็นร้อย 200
มันคนส่วนหลาย
แม่นจ้ะ
300
ก็เลยแบบว่า
เอาไปฝากธนาคารไว้เอาติดตัวไว้ใช้แค่ กินวันต่อวันแค่นั้นเอง
บัดทีนี้ก็เลยเจ้าสิวางไหนเนาะมันเสีย
ไปอย่างเดียว
แม่น
ก็เลยสู้ต่อไปมันบ่ล่ะเฮาต้องบางเที่ยก็จะปวดหัว
แม่น แต่ได้โตนพวงวันนี้เนาะโอ
แค่เห็นหน้าเขา
้